ทางจังหวัดอำนาจเจริญเพิ่นก็มีการจัดกิจกรรมคือกันนะคะ โดยทางจังหวัดอำนาจเจริญเพิ่นได้เชิญสิ่งของพระราชทานมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์ค่ะ เพิ่นได้มอบสิ่งของนะคะแก่ครอบครัวผู้ที่ประสบอัคคีภัยในพื้นที่ของอำเภอเมืองจังหวัดอำนาจเจริญจำนวนหนึ่งรายค่ะ โดยนายเสนีสมเขียวหวานค่ะรองผู้ว่าราชการจังหวัดอำนาจเจริญ ในฐานะรองประธานกรรมการมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ประจำจังหวัดอำนาจเจริญ เป็นประธานในพิธีเชิญสิ่งของพระราชทาน มอบให้แก่ครอบครัวผู้ประสบอัคคีภัยจำนวนหนึ่งราย พร้อมกับเยี่ยมให้กำลังใจนางขำปัญญาดิษซึ่งอาศัยอยู่บ้านเลขที่หนึ่งร้อยหกหมู่หนึ่งบ้านนาจิกตำบลนาจิกอำเภอเมืองจังหวัดอำนาจเจริญ ซึ่งประสบเหตุอัคคีภัยเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา ยี่สิบสามนาฬิกาสี่สิบห้านาทีสาเหตุเพลิงไหม้นะคะคาดว่าน่าจะเกิดจากไฟฟ้าลัดวงจรกะเหตุให้บ้านเรือนได้รับความเสียหายทั้งหลัง ซึ่งกะบ่ได้มีผู้ใดได้รับบาดเจ็บหรือว่าเสียชีวิต ซึ่งการได้รับสิ่งของพระราชทานกะยังความซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว องค์พระบรมราชูปถัมภกแห่งมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์เป็นล้นพ้นในโอกาสนี้ค่ะยังมีการมอบเงินซอยเหลือ และก็สิ่งของที่จำเป็นจากเหล่ากาชาดจังหวัดอำนาจเจริญอำเภอเมืองจังหวัดอำนาจเจริญสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของจังหวัดอำนาจเจริญ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นหน่วยงานองค์กรผู้ที่มีจิตศรัทธาต่างๆให้กับผู้ประสบภัยในเทื่อนี้นะคะโดยมีหัวหน้าส่วนราชการสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดอำนาจเจริญเหล่ากาชาดจังหวัดผู้บริหารท้องถิ่นกำนันผู้ใหญ่บ้านและกะประชาชนในพื้นที่ร่วมในพิธีในเทื่อนี้นั่นเองนะคะก็ถือว่าไฟไหม้ทั้งหลังเลยนะคะก็ถือว่ามีหลายหน่วยงานเข้าไปซอยเหลือค่ะ